Namor จ้องที่จะเล่นซูสตอร์มอยู่ใน Ultimate Fantastic Four เล่มที่ 24 แมรี่สตอร์มแม่ของซูซานและ JohnnyStorm ใช้เวลา 15 ปี ร่วมกับทีมค้นหาตำแหน่งของ Atlantis ในที่สุดพวกเขาก็พบกับสิ่งที่เชื่อว่าเป็นซากปรักหักพังของ Atlantis และยังพบสัญญาณของสิ่งมีชีวิตอยู่ 1 จุดด้วย แต่พวกเขาไม่สามารถลงไปลึกขนาดนั้นได้ แมรี่จึงติดต่อขอความช่วยเหลือจากลูกๆของเธอและ Fantastic Four เมื่อทีมดำน้ำลงไปใต้ทะเล พวกเขาพบโลงศพหิน และเมื่อเปิดออกมาพวกเขาก็ปลุก Namor ให้ตื่นขึ้น ด้วยความโกรธ Namor โจมตีพวกเขา แต่ทีม Fantastic Four สามารถสยบเขาได้ชั่วคราว เมื่อ Namor ตื่นขึ้นมา เขาเปิดเผยว่าตนเองนั้นมีพลังเหนือกว่าที่พวก Fantastic Four คิดไว้มาก และไม่ต้องการต่อสู้ เพราะที่ขังเขาอยู่ตอนนี้เนี่ยมันแค่เศษเหล็ก เขาจะหลุดออกมาตอนไหนก็ได้ แต่มีสิ่งที่เตะตา Namor นั่นก็คือ SusanStorm Namor บอกว่าจะเล่าเกี่ยวกับ Atlantis ให้ฟัง แต่ต้องขอเล่าให้ซูซานฟังคนเดียวเท่านั้น คนอื่นห้ามยุ่ง เมื่อความอยากรู้มันมีมากทำให้ซูต้องรับบทออกเดทกับพี่ Namor ไปหนึ่งวัน เขาใช้เวลาอยู่ตามลำพังกับเธอ เพื่อเล่าประวัติศาสตร์ของ Atlantis และโอ้อวดถึงความยิ่งใหญ่ที่โลกใต้น้ำมีความเหนือกว่าโลกบนบกเพื่อหวังจะงาบเธอ แต่ซูไม่เล่นด้วย เธอใช้กำลังขัดขืน ในขณะเดียวกันทีม Fantastic Four ที่เหลือก็ถอดรหัสจารึกแผ่นสุดท้ายจนพบความจริงว่า Namor เนี่ยไม่ใช่ราชาเลยแม้แต่น้อย เขาเป็นอาชญากรตัวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Atlantis และถูกผนึกไว้ในโลงศพนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกคน โลงศพที่เจอมันคือคุกดีๆนี่เอง เมื่อคำโกหกของเขาถูกเปิดเผย Namor เลยต้องสู้กับ Fantastic Four ทั้งหมด แต่ถึงแม้จะใช้พลังรวมกันทั้ง 4 คน แต่ก็ไม่สามารถเอาพรี่ Namor ลงได้ Namor เนี่ยได้โชว์พลังที่แท้จริงของเขาสร้างคลื่นสึนามิขนาดมหึมาขึ้นมา และขู่จะทำลายทั้งนิวยอร์กให้สิ้น ตอนนี้เนี่ย Namor ถือไพ่เหนือกว่ามาก รวมทั้งมีคนทั้งเมืองเป็นตัวประกันด้วย Fantastic Four เลยต้องถามว่าสิ่งไหนที่ทำให้ Namor เนี่ยยอมล่าถอยได้ Namor ยิ้มและบอกว่าสิ่งเดียวที่จะทำให้เขาล่าถอยได้ คือการขอให้ SusanStorm จูบกับเขาเพื่อยอมรับในชัยชนะของเขาที่มีเหนือกว่า Fantastic Four และจูบที่ว่าซูซานต้องจูบกับเขาแบบดูดดื่ม และต้องทำให้เขารู้สึกว่าซูได้จูบกับเขาจริง ๆ ด้วย ไม่งั้นข้อตกลงเป็นโมฆะรีดพยายามเข้ามาห้าม แต่ซูตัดสินใจแล้วจูบแลกกับคนทั้งเมือง แค่นี้มันไม่เสียหายอะไรเลย แล้วเธอก็ได้จูบกับพี่ Namor จอห์นนี่และเบนพยายามห้ามรีดกันแบบสุดแรง จอห์นนี่บอกให้รีดหลับตา แล้วนับ1ถึง10เถอะพี่ชาย เดี๋ยวมันก็จบแล้ว ถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อยากจะต่อยไอ Namor มากก็ตาม แต่ก็ต้องยอมไป ซึ่งพอจูบเสร็จ Namor ยังหันมายิ้มใส่รีดและบอกว่าจูบของเขาและซูเนี่ยเป็นจูบที่มีความหมาย และมันเป็นจูบแบบคนรักจริง ๆ อีกด้วย แล้วจากนั้นนะเขาก็บินหายไปพร้อมทั้งเมืองก็รอดจากสึนามิด้วย ปล่อยให้ ReedRichards มีภาพติดตา ที่คนรักของตัวเองต้องจูบกับชายอื่นไปตลอดกาล